ถูกหลอกลวง หลอกลงทุน ถูกหลอกโอนเงิน ถูกบูลลี่ทวงหนี้โหด
หยุดตกเป็นผู้เสียหายมารู้เท่าทันภัยใกล้ตัวในช่วงหยุดเป็นเหยื่อ มาในช่วงหยุดเป็นเหยื่อเนี่ยวันนี้นะครับเรามาคุยกันนะครับกับพันตำรวจตรีเฉลิมเจริญหิรัญวนิชนะครับสารวัตรกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับไปทลายเครือข่ายจำหน่ายนมผงที่เป็นของผู้สูงอายุปลอมนะครับผมสวัสดีครับสารวัตรครับ
สวัสดีครับพี่ดีเจครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
สวัสดีครับไปทลายเครือข่ายที่เขาจำหน่ายนมผงผู้สูงอายุปลอมยี่ห้อดังอันนี้เราพูดชื่อยี่ห้อได้ไหมฮะสารวัตร
พูดได้ครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ครับยี่ห้ออะไรครับ
อ่าเป็นผลิตผลิตภัณฑ์อาหารยี่ห้อเอนชัวโกครับ
โอ้โหดังมากฮะสารวัตรดังมาก ใช่ไหมเออนะครับผมทีนี้เนี่ยเริ่มต้นกับเรื่องนี้นี่เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ใช่ครับ คือต้องบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับมีการซื้อของใช้ของของกินของใช้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เป็นจำนวนมากนะครับทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าถึงได้ง่าย
ครับ
จนมีการแพร่ระบาดของการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สุขภาพปลอมในประเทศนะครับ ผู้บังคับบัญชาจึงได้ให้
ครับ
มีมาตรการในการเฝ้าระวัง อย่างต่อเนื่องซึ่ง ประกอบกับได้รับข้อมูลร้องเรียนแล้วก็ ข้อมูลจากผู้บริโภคนะครับผู้บริษัทผู้ผลิตแล้วก็ผู้จัดจำหน่าย
ครับ
ว่ามีผลิตภัณฑ์เอนชัวโกนะครับปลอม
อืม
วางขายในผ่านออนไลน์เป็นจำนวนมากครับ
ครับ ครับออนไลน์ก็คือตามแพลตฟอร์มอ่าช้อปปิ้งต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมฮะจากแพลตฟอร์มขายของต่างๆสีส้มบ้างสีฟ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับผม คือมีคนร้องเรียนเข้าไปใช่ไหมฮะ
อ่าเคสนี้เป็น ได้ข้อมูลจากบริษัทผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายครับเป็นตัวแทนนะครับ
ซึ่งก็คือเป็นเป็นผู้เสียหายใช่ก็คือเป็นผู้เสียหายจากจากการปลอมปลอมเอ่อปลอมเอ่อนมผงผู้สูงอายุรายนี้แหละใช่ไหมครับอ่า
มาแจ้งกับตำรวจ ใช่ครับ ใช่ครับ
พอตำรวจรับทราบข้อมูลจากการแจ้งนะแล้วทำยังไงต่อครับผม
อ่าเราได้ข้อมูลจากบริษัทนะครับว่าอ่าแพลตฟอร์มนี้ใช้ร้านค้าชื่อนี้
ครับ ครับ
มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ถูกกว่าราคาท้องตลาดมากมากถูกมากเป็นแบบผิดปกติอะครับไม่สมเหตุสมผลนะครับ
ครับครับ
เราก็เลย พยายามติดตามว่า พวกนี้เขาขายมาส่งของมาจากไหน
ฮะ
แล้วว่าขนส่งอะไร
ครับ
บ้านอยู่ไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับบบ้านนี่หมายถึงว่าสถานที่ประกอบการของร้านค้าใช่ไหมครับ
อ่าอ่าใช่ครับ
อ๋อฮะ
ที่เขาจัดจำหน่ายจัดส่งเก็บสินค้าอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อใช่ใช่เพราะเวลาสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ก็จะมีแบบต้นทางนะว่ามาจากไหนใช่ไหมแล้วก็ปลายทางคือบ้านเราอืมโอเคครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
แต่เคสจำหน่ายของออนไลน์พวกนี้ครับเออเราจะสืบสวนติดตามยากครับเพราะว่า คนร้ายพวกนี้ครับจะมีประสบการณ์
ครับ
อ่าอย่างเช่นเขาอาจจะแบบ เอ่อ กระจายจุดเก็บกระจายจุดส่งอาจจะคนละที่กันจุดแพ็คจุดส่งจุดเก็บสินค้า
ครับ
แล้วแต่ละจุดเนี่ยเอ่อ
อ๋อ
คนที่ให้ คนงานพวกนี้เขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามีจุดตรงนี้นะเขาทำแค่หน้าที่
ครับ ครับ
ติดสติกเกอร์ก็รู้แค่ว่าติดสติกเกอร์เขาจะเหมือนแบบตัดตอน
อืม อ๋อครับ
ไม่ให้ ไม่ให้ ในทีมในเครือข่ายเขาว่ารู้จักกันเพื่อที่ ยากต่อการสืบสวนครับ
ครับ ครับคือเป็นกลยุทธ์เนาะของของ
ใช่ครับ
คนคนที่โกงอ่ะนะฮะก็คือแบบกระจายกันไปตรงนั้นเก็บนะตรงนี้ติดสติ๊กเกอร์ตรงนี้ส่งตรงนี้รับออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยทำให้ตำรวจตามยากแต่แต่ก็เรียกว่าไม่ไม่ยากเกินกว่าที่ทางสารวัตรนี่จะไปติดตามได้นะฮะจนในที่สุดเนี่ยไปเจอที่นครปฐมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฮะ ตรงตรงนั้นเป็นเป็นสถานที่ ทำอะไรครับตรงนั้นฮะสารวัตร
คืออย่างเคสเนี่ยครับต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะ เอ่อกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้เขาจะพยายามเก็บสินค้าให้อยู่ใกล้เคียงกรุงเทพให้มากที่สุดเพื่อง่ายต่อการขนส่ง
ครับ
เคสนี้ตอนแรกเราสืบก็คือ เขาอ่ะมีโกดังอยู่แถวย่านฝั่งธน
ฮะ
แต่พออาจจะเป็นครบรอบในการย้ายโกดังของเขาเพื่อยากต่อการติดตามเนี่ยเขาก็เลยย้ายไปอยู่แถวนครปฐม
อ๋อ
ตอนแรกเราสืบแล้วอยู่แถวฝั่งธนพอเรากำลังจะรวบรวมข้อมูลได้ปุ๊บ
ครับ ย้าย
เขาย้ายหนี
อ๋อครับผม
ครับ <laughs> แล้วเราเรา
ครับอ่าเราก็ตามสิฮะทีนี้ใช่ไหมฮะจะรออะไร
ใช่ครับแล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อร้าน
อ่า
กลุ่มอ่าแล้วก็ได้ข้อมูลจากบริษัทตัวแทนผู้จำหน่ายครับว่าเขาเปลี่ยนชื่อร้านแล้วนะเขาส่งมาแถว
ครับ อืม
อ่าเบื้องอ่าล่าสุดเนี่ยอยู่แถวนครชัยศรีแล้วก็ลงพื้นที่ไปครับ
อืม
ลงพื้นที่ไปเฝ้าติดตามว่า เออเขาส่งมาจากตรงไหนรถคันไหนต้องสงสัยบ้านหลังไหนต้องสงสัยเราก็ไปเฝ้าสังเกตการณ์ครับ
ครับ ครับ โอ้โห ผมอยากรู้จังเลยฮะสารวัตรเปิดเผยได้ไหมสารวัตรใช้เวลาในการไปเฝ้าสังเกตเนี่ยไปซุ่มดูเขาเนี่ยนะฮะนานไหมฮะกว่าที่จะเอ้ยแสดงตัวหรือว่าออกหมายก็ไปตรวจค้นเนี่ยฮะ
เคสนี้จุดแรกเราใช้เวลาครับเพราะว่าเรายังไม่มีข้อมูลอะไรเลยใช้ประมาณสัก
ครับ
สองสามสัปดาห์ครับ
โอ้โหนานกันนะ
คือ ใช่ครับเพราะว่าพวกนี้เขาจะหลอกข้อมูลเกือบทุกอย่างเลยครับไม่ว่าเขาข้อมูลที่ให้กับแพลตฟอร์มไว้เนี่ยก็ปลอม
ครับผม อืม
มันเลยยากต่อการติดตามครับแต่พอ
อืม
มาถึงจุดที่สองแล้วเนี่ยเรา เรามีข้อมูลพื้นฐานแล้ว
ครับ
เราก็เร่งติดตามภายใน
ครับ
พอ สั่งของมาปุ๊บเราเริ่มรู้แล้วว่าของอยู่ไหนตรงไหนอะไรเนี่ย
ครับ
ไปเฝ้าสักสองสามวันเนี่ยเราก็ เริ่มรู้แล้วครับว่าจุดส่งสินค้าคือตรงไหนครับ
อ๋อคือคือตรงจุดใหม่เนี่ยที่เขาย้ายไปนครปฐมเนี่ยนะฮะก็สองสามวันนี้ก็เราก็สามารถที่เข้าตรวจค้นได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับทีนี้เนี่ยภาพที่สารวัตรส่งมาพอเข้าไปตรวจค้นนี่มันเจออะไรบ้างครับเล่าให้กับคุณผู้ฟังฟังหน่อยฮะ
จุดแรกเลยก็คือเป็นบ้านที่ อ่า นายทุนเนี่ยเขาจ้างชาวบ้านฐานะที่เขาต้องการรายได้เสริมอะครับ
ครับผม
ก็คือให้มีหน้าที่ปริ้นสติกเกอร์มาแล้วก็แปะบนกล่องอย่างเดียว
ครับ
ซึ่งจุดเนี้ยก็จะมีแบบ คือสินค้ามีบางบางส่วน
ฮะ
เพียงพอที่จะส่งไปในแต่ละงวดแต่ละสัปดาห์ครับ
ครับผม
ก็คือทำ เพื่อเป็นการตัดตอนครับว่าถ้าโดนจุดนี้โดนตำรวจตรวจค้นปุ๊บ ของมันของของของเขาเองก็จะเสียหายน้อย
อ๋อมันเป็นแบบนี้
ซึ่งจุดนี้เราเจอแค่พันพันกว่ากระป๋องครับ
อือฮึพันก็ไม่น้อยนะสารวัตร <laughs> ใช่ไหมพันกระป๋องก็ไม่น้อยนะ
แต่ สำหรับนายทุนเขาอาจจะมองว่ามัน
ฮะ
ใช่ครับในในสำหรับนายทุนเขาอาจจะมองว่าน้อยครับ
โอเคโอ้ยแสดงว่า เขาต้องมีเยอะกว่านี้ใช่ไหมเราต้องเราต้องไปตาม
เขาต้องมีเยอะกว่านี้ครับ
ใช่ใช่ใช่โอเคบ้านที่นครปฐมนี่นะฮะอำเภออะไรนะฮะนครปฐมอำเภอ
ใช่ครับ ครับ อ่าตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
อ๋อนครชัยศรีก็ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมอ่าเป็นบ้านเป็นบ้านเข้าไปตรวจเจอนี่พันกระป๋อง
เป็นบ้านใช่ครับ
นะฮะพันกระป๋องแล้วตัวสติ๊กเกอร์ที่เขาแปะเนี่ยคือคือสารวัตรได้ได้ลงพื้นที่เข้าไปตรวจด้วยใช่ไหมเขาเขาแปะตรงไหนแปะที่กระป๋องหรือว่าแปะที่แบบกล่องที่ยังไงฮะ
ใช่ครับ อ่าจุดเนี้ยครับคนงานเขาก็จะรู้แค่ว่าเออเดี๋ยวนายทุนเขาจะส่ง อ่าเป็นข้อมูลสติกเกอร์หน้ากล่องนะคุณก็เอามาแปะ
อ๋อ
แปะหน้ากล่องแล้วคุณก็ไปส่งที่ขนส่งครับ
เป็นสติ๊กเกอร์ออเดอร์ว่า
ใช่ครับ
ลูกค้าสั่งมาต้องไปส่งตามที่อยู่นี้อะไรเงี้ยโอเคครับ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 
ที่อยู่ลูกค้าอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
ก็ ในที่สุดก็เข้าไปตรวจค้นนะฮะเจอหนึ่งพันกระป๋องนะครับผมขอถะ
ครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้ากระป๋องครับ
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้ากระป๋องนี่คือจุดแรกจุดต่อไปแล้วครับผม
จุดแรก ใช่ครับจุดต่อไปเนี่ยคือเราดูแล้วว่า เออเขาน่าจะต้องมีเยอะกว่านี้เพราะว่าออเดอร์เนี่ยแต่ละวันเนี่ยของจุดเนี้ยเขาส่งอย่างน้อยเนี่ยวันละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยกระป๋อง
โอ้ครับ
ซึ่งแค่พันห้าเนี่ยก็อาจจะยัง อาจจะน้อยไปสำหรับ เคส
อ่า
เคสนมผงมูลค่าของอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
เราเลย ซักถามเพิ่มเติมครับ
ครับ
ว่าเอ๊ะเขาเขามีจุดตรงไหนโกดังเก็บของอะไรครับ
อือฮึ
ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่ได้ไม่คาดหวังว่า มันจะต้องมีจริงเพราะกลัวเขาจะตัดตอนรู้แค่นี้ครับ
ฮะ
แล้วเราก็ ซึ่งเราก็ได้ข้อมูลจริงๆว่าเขามีโกดัง
อ่า
เอาไว้เก็บของอีกที่หนึ่ง ในวันเดียวกันเลย
ครับ
ครับ
ที่ที่ไหนครับ
เราก็เลยเข้าตรวจค้นอีกที่หนึ่งครับเป็น
ครับ
สถานที่จัดเก็บสินค้าครับ
ครับ
อยู่ใกล้เคียงกันขับรถประมาณสัก สิบ สิบถึงสิบห้านาทีครับ
อืมครับผม
ซึ่งเราเข้าไปเจอเนี่ยเป็นสภาพคล้ายๆห้องพักแต่ว่ามีห้องพักส่วนเดียว
ครับ
ที่เหลือจะเป็นสินค้าทั้งหมดเลย นับรวมแล้วเนี่ยได้
อ๋อ
สามพันแปดร้อยสี่สิบ กระป๋องครับ
สามพันแปดร้อยสี่สิบกระป๋องนะฮะ
ใช่ครับ
อืมครับเอ๊ะจุดจุดที่สองนี้มันมันเป็นยังไงฮะที่บอกว่าเป็นห้องพักมันเป็นแบบโรงงานเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นลักษณะเออ
บ้านพักนี่เหรอฮะ
คล้ายๆบ้านพักห้องเช่าของคนงานนะครับ
เออแต่ว่าใช้ในการเก็บพวกกระป๋องอ่าเอนโชโกปลอมนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้เจตนาตบตาเจ้าหน้าที่เลยใช่ไหมฮะเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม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 ครับครับอ่ะต่อเลยฮะ
เพราะถ้าเขาเพราะว่าถ้าเออถ้าเราไม่สืบสวนต่อเราก็จะเห็นแค่จุดแรกว่ามีพันห้าร้อยกระป๋อง
ใช่
มันมันก็จะมันก็จะตัดตอนแค่ตรงจุดแรกครับ
ครับผม
ทีเนี้ยเราขยายผลปุ๊บมันถึงจะมาถึงเจอจุดที่สองที่เป็นโกดังเก็บสินค้าที่เยอะกว่าอีกครับ
ครับจากจุดที่หนึ่งไปจุดที่สองเนี่ยตำรวจมีข้อมูลได้จากไหนครับมีข้อมูลมาจากไหนฮะ
เราดูจากยอดขายครับแล้วยอดขายจากที่เขาขาย ในแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็ที่เขาส่งแต่ละวันนะครับ
ครับ
เราไม่เราไม่เชื่อว่ามันจะมีแค่นั้นนะครับ
อ๋อ
เราเลยพยายามคุยข้อมูลให้เขาให้เขาบอกให้ได้อะครับ
ฮะ โอเค ครับ
ครับ
สุดท้ายก็ไปเจอจุดที่สองซึ่งก็เป็นการเรียกว่าอำพรางตบตาเจ้าหน้าที่นะครับแทนที่จะเออจะเป็นโกดังอะไรแบบเป็นกิจจลักษณะเงี้ยแต่ว่าไปเก็บเหมือนกับเป็นบ้านพักห้องพักคนงานอย่างเงี้ยนะฮะอ่าตรงนั้นก็เก็บไปไปเจออีก
ใช่ ใช่ครับ
สามพัน กว่านะครับมีที่ที่ไหนอีกไหมครับ
เบื้องต้นตอนนี้เราเราเจอแค่สองจุดนี้ครับของเคสนี้นะครับ
ครับผม ครับครับครับ นอกเหนือจากคนงานที่คอยแปะสติกเกอร์แล้วเจอเจ้าของไหมครับเจอนายทุนไหมฮะ
คือตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างสืบสวนครับเพราะว่า คนพวกนี้เขาระวังตัวอยู่แล้วครับในการ
อ๋อ
ให้ข้อมูลหรืออะไรพวกนี้ครับเขาอาจจะตัดตอนถึงแค่ตรงนี้เลยซึ่งตอนนี้กำลังเรากำลังขยายผลเพิ่มอยู่ครับ
ครับ อือหือผมกำลังจะถามนะว่า นายทุนจริงๆนี่เป็นเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติหรือว่ายังไง
สินค้าส่งมาจากต่างประเทศนะครับ <laughs> เบื้องต้นข้อมูลให้ตรงนี้ครับ
สินค้าส่ง ส่งมาจากต่างประเทศนี่คุณผู้ฟัง
ครับ ครับ
นะฮะนึกภาพตามได้เลยลักษณะการส่งมานี่ยังไงฮะเป็น กล่องมาเลยเป็นกระป๋องมาเลยหรือว่าเอามาบรรจุหรือว่ายังไงฮะ
อ่าเขาส่งมาเป็นกระป๋องเลยครับแพ็คมากล่องหนึ่งมียี่สิบสี่กระป๋องใช่ครับ
อ๋อแพ็คมาจากทางนู้นเลยเหรอ คือพูดง่ายๆนะฮะสารวัตรคือปลอมตั้งแต่ต้นทางเลยตั้งแต่ต่างประเทศเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วทุกอย่างเหมือนเปียบเลย
ครับค่อนข้างเหมือนครับ
ฉลากก็ภาษาไทยเหรอครับ
ใช่ครับ
อุ้ย <laughs> อุ้ยน่าน่ากลัวจังเลยฮะสารวัตรแล้วเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันอะไรอย่างเงี้ยกำลังจะถามแทนผู้บริโภคอะแทนคุณผู้ฟังด้วยนะครับว่าแล้วถ้าคนจะซื้อเนี่ยนะฮะคนจะซื้อเนี่ยเขาก็จะดูตรงไหนว่าเฮ้ยอันนี้ปลอมอันนี้เป็นของจริงอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันมีวิธีสังเกตไหมครับ
อันดับแรกเลยก็คือ ดูแหล่งที่น่าเชื่อถือก่อนนะครับ
ครับ
ว่าเออ ถ้าซื้อออนไลน์ใช่เป็นของ Official ไหม
อ่า
หรือว่าชื่อร้านแปลก
ฮะ
ๆชื่อ ชื่อแบบภาษาอังกฤษแต่ว่ามันมันอ่านไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยครับ
โอครับ ครับ
แล้วก็ดูที่ราคาครับ
ครับ
ราคาจริงเขาขายพันกว่าบาทยังไงครับ อันนี้ขายเหลือหกร้อยเก้าสิบ
อือหือโอเค
ซึ่งลดลงมาเกือบครึ่งหนึ่งเลยอะครับ
ครับ อันดับแรกดูที่ จุดขายจุดจำหน่ายคือสมมติอย่างถ้าเราซื้อช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยเราก็ดูที่
ครับ
ชื่อร้านใช่ไหมครับมันจะต้องเป็นแบบ Official ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็อันดับสองคือราคาราคาเนี่ยจริงๆอ่ะพันกว่าบาทแต่ได้ขายหกร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยก็คือสันนิษฐานว่าได้อาจจะปลอมถูกไหม
ครับ ครับ ครับ
อืมแต่ก็ไม่แน่นะสารวัตรบางทีขออนุญาตบางบางทีของปลอมก็อาจจะมาขายราคาเท่ากับของจริงก็ได้นะ
ต่อไป ครับ เออมันมันจะไม่มันจะไม่ดึงดูดลูกค้าครับเพราะมันเข้าจริงๆอะครับ
อ๋อ
คนเรา ลูกลูกค้าก็อาจจะแบบเอ๊ะมันก็มี official ให้ให้เลือกซื้อนะ ราคาก็ไม่ต่างกันมากอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้ามันต่างกันมากๆลูกค้าจะสร้างความแรงจูงใจได้มากกว่าครับ
ครับผมครับผมระหว่างผมคุยกับสารวัตรนะผมเปิดแอป ช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยเนี่ยนะฮะยี่ห้อเดียวกันเลยนะครับ มีพันพันกว่าบาทก็มีนะครับแล้วก็เจ็ดร้อยก็ยังมีอยู่นะเห็นอยู่ตอนนี้
ครับ
<laughs> เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบนี่พอจะเดาๆได้ไหมว่าเอ๊ะปลอมไม่ปลอมหรือว่าอะไรยังไงฮะ
เออไม่แน่ใจครับว่ามันส่งอาจจะส่งมาจากต่างประเทศ แต่ถ้าแต่ถ้าถึงมือลูกค้าแล้วครับเราเราเราสามารถตรวจสอบรายละเอียดได้เพิ่มอีกอะครับ
โอเคตรงไหนบ้างครับ
ครับ เอ่อตรงก้นกระป๋องอะครับ มันจะมี
ครับ
คิว อาร์ code อยู่อะครับ ของของทางบริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายอะครับ
อ๋อฮะฮะ
สามารถเข้าไปสแกนได้ครับ
ครับผม
ครับ พอสแกนเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีเอ่อข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า วันเดือนปีที่ผลิต
ครับ
อะไร ข้อมูลเกี่ยวกับโภชนาการอะไรพวกเนี้ยครับ
อืมครับ
แต่ถ้ามันเป็นของปลอมเนี่ย มันก็คือมันก็จะไม่ขึ้นอะไรครับ
อ๋อมันมันอาจจะมีแบบ คิว อาร์ code เหมือนกันแต่สแกนแล้วจะไม่ขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ของปลอมแต่ว่าของจริงเนี่ยพอสแกนเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นอ่า
ครับ
แหล่งผลิตใช่ไหมเอ่อวันหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อืมโอเคโอเคดังนั้นอย่าลืมอย่าลืมเช็คด้วยนะคุณผู้ฟังเวลาซื้อมาปุ๊บเนี่ยนะ Ensure Go เนี่ยสแกน คิว อาร์ code ใต้กระป๋องด้วยสมมุตินะฮะถ้าผู้บริโภคซื้อมาปุ๊บสแกนใต้กระป๋องปั๊บอ้าวมันไม่มีข้อมูลอะไรขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมต้องทำยังไงครับ
ก็สันนิษฐานให้ก่อนครับว่าปลอมครับ
ครับแล้วก็แจ้งทางปคบเลยนะฮะใช่ไหมฮะ
ครับ แจ้งมาทางสายด่วนปคบได้เลยครับหนึ่งสามห้าครับ
ครับผม อ่าหนึ่งหนึ่งสามห้าหรือว่าจะถ่ายลงถ่ายรูปส่งไปใน inbox ก็ได้ใช่ไหมครับทางทางเพจก็ก็รับแจ้งเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อครับครับครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานเพราะว่าเท่าที่ผมผมดูข้อมูลที่สารวัตรส่งมาให้ดูข่าวที่ส่งมาให้นี่นะครับเห็นบอกว่านะฮะคืออย่างพนักงานรับจ้างแพ็คของเนี่ยนะครับเงินเดือนก็ไม่ใช่น้อยนะหนึ่งหมื่นห้าพันถึงสามหมื่นบาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับดังนั้นอ่ะคนที่เป็นแบบเออชาวบ้านหรือว่าประชา
อาจจะเป็นแม่บ้านหรือว่ายังตกงานอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่คือมันค่อนข้างจะล่อตาล่อใจว่าเฮ้ยมันก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำอยู่เหมือนกันนะไปทำงานแบบนี้แล้วเราก็ดูไม่รู้ด้วยว่ามันปลอมหรือไม่ปลอมเพราะว่าสีกล่องกลิ่นอะไรทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนของจริงมากแล้วก็ส่งมาเป็นกระป๋องแบบตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ใช่ครับใกล้เคียงของจริงมากครับ
ใกล้เคียงของจริงมากแบบแยกแทบจะไม่ออกเลยแสดงว่าเท่าที่จะแยกออกได้นี่ก็คือการสแกนใต้ใต้ก้นกระป๋องนะ คิว อาร์ Code ใต้ก้นกระป๋องนะครับมันจะต้องปรากฏแบบข้อมูลนะฮะของสินค้านะครับผมแล้วก็วันหมดอายุนะครับทีนี้ทีนี้มีคำถามนิดนึงครับผมสารวัตรอย่างที่สารวัตรบอกว่าเนี่ยคือคือผมไม่มั่นใจว่าราคาที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยคือมันเป็นขนาดที่เขาขายหรือเปล่าอาจจะเป็นขนาดที่น้ำหนักมันน้อยกว่าอย่างนี้หรือเปล่าที่ที่มันเป็นครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราจะสังเกตได้ยังไงอะไรเงี้ย
ขนาด ประมาณอ่าขนาดที่เขาจำหน่ายราคาประมาณพันขึ้นไปนะครับก็คือเป็นกระป๋อง
ครับ ครับ
น้ำหนักแปดร้อยห้าสิบกรัมครับ
น้ำหนักใช่ใช่ใช่น้ำหนักแปดร้อยห้าสิบกรัมอ๋อ
ครับ
เป็นมันมีไซส์เดียวไหมสารวัตรด้วยไง ผมก็ไม่เคยซื้อเหมือนกัน
อ่ะ มันมันมีหลายไซส์ครับมีแปดร้อยก็มีครับมีหลายกลิ่น
อ๋อ
แต่ว่าที่นิยมก็คือที่เขานิยมปลอมแล้วลูกค้าฐานลูกค้าเขาเยอะคือกลิ่นวานิลากลิ่นธัญพืชอะไรพวกนี้ครับที่
ครับ ครับ
ที่อาจจะโดนปลอมครับแต่ขนาดอื่นน่ะ เอ่อลูกค้าอาจจะไม่เยอะ
อ่า
กลิ่นอื่นลูกค้าอาจจะอาจจะยังไม่ไม่ไม่มากพอที่เขาจะปลอมขึ้นมาครับ
อ๋อ โอเคผมเข้าใจละแสดงว่าสิ่งที่เขาปลอมเนี่ยก็คือขนาดแล้วก็ลักษณะสินค้าที่ขายดีนะก็คือแปดร้อยห้าสิบกรัมกลิ่นวานิลาใช่ไหมครับ
ครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยถ้าเผื่อว่าใครจะซื้อแบบ น้ำหนักนี้กลิ่นนี้นะครับก็ก็ตั้งข้อสังเกตให้ดีๆนะครับจะได้แบบสแกนได้ว่าเอ๊ะเป็นของปลอมไม่ปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะคือนอกเหนือจากทางบริษัทตัวแทนที่เขาไปแจ้งกับทางสารวัตรแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็เลยจะถามว่าแล้วประชาชนอ่ะคนที่ซื้อแบบของปลอมไปแล้วเนี่ย มีแบบได้รับผลกระทบแล้วก็แบบร้องมาบ้างแล้วหรือยังไหมฮะสารวัตร
เบื้องต้นยังไม่มีรับแจ้งเข้ามาครับ
ฮะ ครับแล้วเรามี
คือกลุ่มพวกนี้อ่า
อืม
ของปลอมเนี่ยเขาอาจจะ อาจจะมีหรือไม่มีสารอันตรายก็ได้ครับบางทีประชาชนเนี่ยเขากินเข้าไปเขาอาจจะไม่รู้ว่ามันมันส่งผลอะไรยังไงหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าถ้าที่กลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่ที่ต้องได้รับการดูแลจากแพทย์เป็นพิเศษเนี่ยถ้าเขากินสารอาหารที่ไม่มากพอเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ครับ
ครับ อืมโอเคครับอันนี้อะไรกำลังจะบอกว่าที่มันเป็นของปลอมจริงๆที่ส่งมาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับนั่นหมายถึงว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอันตรายต่อสุขภาพคือมันก็กินได้แหละใช่ไหมครับไม่ได้ว่ากินแล้วมันจะทำให้เกิดโรคนั้นโรคนี้หรือว่ามีการผิดปกติอะไรแต่ว่าคุณสมบัติที่มันจะเป็นสารอาหารที่เขาโฆษณาไว้ในของจริงอย่างนี้มันมันจะไม่ได้รับไปถึงผู้สูงอายุ
ใช่ครับ
อ๋อประมาณนี้
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องส่งตรวจก่อนครับว่ามันมีสารอันตรายหรือเปล่าครับ
นั่นสิครับนั่นสิครับผลผลจะตรวจมาทราบเมื่อไหร่ครับผมสารวัตร
เอออาจจะต้องใช้เวลาสัก สักสักพักหนึ่งครับ
สัก สักพักหนึ่งเนาะนะฮะฝากสารวัตรด้วยว่าให้ลงทางเพจด้วยนะ
ใช่ครับ
<laughs> ผมจะได้ไปผมจะได้ไปติดตามดูว่าเฮ้ยเอ็นเอนชัวโกปลอมเนี่ยเขาพอไปตรวจแล้วเนี่ยมันมีสารอาหารแบบครบถ้วนไหม
ครับ ได้ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันมีสารนะมันมีสารอันตรายหรือเปล่าเป็นอันตรายไหมที่บอกว่าซื้อไปรับประทานอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะได้ช่วยกระจายข่าวแล้วก็ป้องกันผู้บริโภคที่อาจจะตกเป็นเหยื่อเหล่านี้ได้นะครับวันวันหนึ่งส่งกันสามสามสองร้อยออเดอร์สามร้อยออเดอร์แสดงว่ามีคนซื้อเยอะเลยนะครับสารวัตร
ครับ ใช่ครับ
อืม แล้วเราจะทำยังไงกันดีครับเนี่ยนี่เป็นแค่แค่เจ้าแรกเนาะแค่แค่สองจุดเท่านั้นเองนะฮะคืออาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับสารวัตรอยากจะบอกประชาชนยังไงไหมช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องอย่างไรครับ
ใช่ ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนครับเวลาเอ่อ สิ่งของที่เราบริโภคเข้าไปเนี่ยมัน หรือว่านำสู่เข้าร่างกายเนี่ย มันจะแสดงออกมาทางร่างกายเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้น อาจจะต้อง พิจารณาเป็นพิเศษครับว่าว่าเราจะกินอะไรเข้าไป แหล่งซื้อมาเนี่ยน่าเชื่อถือไหมราคาสมเหตุสมผลไหม
ครับ
ครับไม่งั้นมันจะส่งผลเสียต่อร่างกายครับ
อืมเนาะนะครับคือเสียตังค์ทั้งทีนะก็ควรจะได้รับเรียกว่าอาหารสารอาหารที่มันแบบถูกต้องครบถ้วนอะไรอย่างเงี้ยของแท้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ดูที่ร้านค้าด้วยนะต้องเป็น Official นะครับถ้าเป็นร้านค้าอย่างที่สารวัตรบอกมาว่าเอ๊ะเป็นตัวภาษาอังกฤษอ่านก็ไม่ออกอะไรเงี้ยก็สันนิษฐานได้ว่าเอ๊ะน่าจะปลอมหรือเปล่าแล้วยิ่งไปดูราคาว่ามันถูกกว่าของจริงของแท้เนี่ยครึ่งต่อครึ่งเลยอย่าเห็นแก่ของถูกกันเนาะใช่ไหมครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นของปลอมก็ได้นะฮะ ถ้าใครซื้อไปแล้วหรือว่าไม่มีความมั่นใจอย่างไรเนี่ยก็ปรึกษาทาง สายด่วนนะครับปคบได้นะครับหนึ่งหนึ่งสามห้านะครับผมแต่เรื่องของของ การคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมันมีหลากหลายมากเลยนะครับสารวัตรว่าไหมฮะ
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็มีโอ้หลากหลายมากเลยทั้งหลอกลวงอะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
ใช่ครับกลุ่มกลุ่มเป้าหมายของคนร้ายก็คือ เอ่อในการใช้ชีวิตประจำวันสินค้าอุปโภคบริโภคของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วครับ
ครับ ครับครับอันนี้อันนี้ส่วนตัวนะฮะสารวัตรขออนุญาตปรึกษานิดนึงนะฮะปรึกษาออกอากาศเลยคือจริงๆผมมีความรู้สึกว่ามันมีหลายสินค้ามากเลยที่เราดูในแอปซื้อของออนไลน์แอปช้อปปิ้งเหล่านี้นะครับผมแล้วราคามันถูกกว่าของจริงมากๆเลยเนี่ย เราก็กลัวนะว่าเอ้ยมันจะปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสารวัตรมีคำแนะนำยังไงบ้างไหมครับไม่ไม่เฉพาะนมผงนะหมายถึงว่าเป็นสินค้าอย่างอื่นนะที่ราคามันถูกกว่ามากๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเราเราทำยังไงดีครับ
คือถ้าเราเทียบกับราคาท้องตลาดแล้วครับมันไม่สมเหตุสมผล
ครับ
มัน คุณประโยชน์ไม่คุ้มค่าใช้แป๊บเดียวพังเสียหายหรืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็สันนิษฐานไว้ก่อนได้เลยครับแล้วถ้าสงสัยจริงๆอะครับเรามองไม่ออกผู้บริโภคไม่รู้ข้อเท็จจริงไม่รู้ข้อมูลลึกๆอะครับโทรมาปรึกษาสายด่วนดีกว่าครับ
ครับ ครับ อ่า
ให้ผู้เชี่ยวชาญเขา ตรวจสอบให้ครับ
ครับผมหนึ่งหนึ่งสามห้านะครับ ใช่ไหมครับหนึ่งหนึ่งสามห้านะ
ใช่ครับ
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับผมนะฮะเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับคุณผู้ฟังนะในฐานะผู้บริโภคนะครับแต่ถ้าเราได้ได้เอ่อเรียกว่าเกิดการหลอกลวงนะมีสินค้าปลอมนะครับหรือว่าเกิดความเสียหายอย่างไรกับผู้บริโภคเนี่ยก็แจ้งได้นะครับที่บกปคบวันนี้ขอบคุณสารวัตรเฉลิมมากๆเลยนะครับโอกาสหน้าคงจะได้พูดคุยกันใหม่เดี๋ยวจะติดตามติดตามความคืบหน้าตรวจนมผงนะนะครับ
ครับยินดีมากครับ ได้ครับผม
<laughs> ครับผมอยากจะทราบว่ามันมีสารอะไรแบบอันตรายหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าซื้อไปเยอะผมว่าน่าจะมีหลายคนที่ซื้อไปเยอะแล้วอาจจะเป็นของปลอมแล้วอาจจะไม่รู้ว่าเราได้กินอะไรเข้าไปอะไรเงี้ยนะครับผมฝากสารวัตรด้วยวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับด้วยความยินดีครับครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ถูกหลอกลวง หลอกลงทุน ถูกหลอกโอนเงิน ถูกบูลลี่ทวงหนี้โหด
หยุดตกเป็นผู้เสียหายมารู้เท่าทันภัยใกล้ตัวในช่วงหยุดเป็นเหยื่อ หยุดเป็นเหยื่อนะฮะเราคุยกันประมาณสองทุ่มนะครับของวันเสาร์แบบนี้นะครับคุณผู้ฟังก็ต้องระวังให้ดี N N โชโกนี่คือพูดชื่อยี่ห้อได้นะสารวัตรบอกเพราะว่าทางบริษัทตัวแทนเข้าไปแจ้งนะครับว่ามีการแบบขายสินค้าปลอมนะครับดังนั้นซื้อเนี่ยดูให้ดีนะครับผมดูให้ดีนะครับรายละเอียดข้อมูลต่างๆก็อย่างที่สารวัตรบอกนะครับจะได้เรียกว่าไม่ถูกหลอกนะนะฮะ